ห้ามพลาดสำหรับใครที่กำลังหาบ้านใหม่ที่โคตรคุ้ม เพราะ AP เขาออกแคมเปญใหญ่รวม หก ทำเล มาแรงที่คนหาเยอะที่สุดมารวมไว้แล้วที่นี่ครับ โซนโคตรแรง ดิวโคตรดี อยู่ฟรี สาม ปี ไม่ต้องผ่อนราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดแปด ล้านบาทเท่านั้น ที่นี่ก็เข้าร่วมดิวด้วยนะครับพลีโน่วิภาวดี-รังสิตใกล้มอรังสิตเพียงแค่ เจ็ด นาที และยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง ดอนเมืองโทเวฟิวเจอร์พาร์คบอกเลยว่าที่นี่โคตรดีจริง ๆ หลังนี้เป็นแบบบ้าน Merry ทาวน์โฮมสองชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันเลยล่ะครับ ภายในบ้านกว้างมากๆ แต่ละฟังก์ชันก็ connect เชื่อมต่อกันหมดเลย มีพื้นที่สำหรับครัวไม่ต้องกังวลงบบานปลาย หรือจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์แบบนี้ก็ได้ และพื้นที่หลังบ้านจะเพิ่มเติมฟังก์ชันแบบไหนก็ได้ อย่างที่โครงการทำให้ดูก็ทำเป็นครัวแยกไปเลยครับ ชั้น สอง มี สาม ห้องนอนกว้างๆอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ สามสี่ คนสบายๆ อยู่ AP หายห่วงเลยครับ เขาขึ้นชื่อเรื่องส่วนกลางอยู่แล้ว และ หก โซนที่ผมบอกก็คือโซนดอนเมือง-ติวานนท์ โซนสุขสวัสดิ์ โซนแจ้งวัฒนะ รัตนาธิเบศร์ บางใหญ่ หรือจะเป็นโซนพหลโยธิน วัชรพล รวมถึงโซนสุขุมวิทบางนา แล้วก็ปิดท้ายกันที่โซนบางนาเทพารักษ์ครับ ใครอยู่โซนไหนก็เลือกง่าย เพราะว่าดีลเขาดีจริง ดีลโคตรดีอยู่ฟรี สาม ปี ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดแปด จนถึง สิบหก ล้านบาท ใกล้ทั้งโรงเรียน สิ่งอำนวยความสะดวก โรงพยาบาล แล้วก็รถไฟฟ้า พิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณกำลังตามหาบ้านในโซนนี้อยู่ ห้ามพลาดกันเลยนะครับ เพราะว่าดีลดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆครับ